นวัตกรรมลู่วิ่งใต้น้ำ พาวเวอร์คิวบ์ นะคะ ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงวรางคณาพันวานิชค่ะ เป็น ซี อี โอ บริษัท Aquatrek Solution ค่ะ ผู้พัฒนานวัตกรรมลู่วิ่งใต้น้ำ พาวเวอร์คิวบ์ ค่ะ จริงๆ นวัตกรรมตัวนี้ค่ะ เป็นนวัตกรรมที่เราใช้ในสัตว์มาก่อนนะคะ ก็ปรากฏว่าพอเราใช้ในสัตว์เนี่ยผลการรักษาเนี่ยก็คือค่อนข้างดีนะคะ เราก็เลยคิดว่าเออจริงๆ นวัตกรรมตัวนี้น่าจะเอามาพัฒนาต่อในคนได้นะคะ เราก็เลยพัฒนาตัวนี้ค่ะ พาวเวอร์คิวบ์ นะคะ หรือลู่วิ่งใต้น้ำนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการบำบัดหรือออกกำลังกาย ปัจจุบันเนี่ยค่ะ สังคมผู้สูงอายุเรา ผู้สูงอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งพอเรามาดูแล้วปรากฏว่าเครื่องนี้จริงๆมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยมันราคาสูงมากๆเลย เราก็คิดว่าเออจริงๆ นวัตกรรมตรงนี้มันน่าจะต่อยอดมาทำในประเทศโดยคนไทย นวัตกรรมที่ราคาต่ำลงในประสิทธิภาพที่ดีไม่แพ้กับต่างประเทศได้ค่ะ ในทีมเนี่ยเราก็จะมีวิศวกรหลากหลายสาขา ทีมวิศวกรเนี่ยนะคะเราก็จะมีทั้งทีม mechanic นะคะที่ทำโครงสร้างเครื่องนะคะ ทีมไฟฟ้านะคะที่ทำซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ประกอบนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่เราออกแบบมาเนี่ยทำโดยบริษัทเราโดยคนไทยทั้งทั้งสิ้นเลยค่ะ ลู่วิ่งสายพานใต้น้ำเนี่ยมันเป็นการนำนวัตกรรมที่เป็นสายพานเนี่ยมาบวกกับการใช้คุณสมบัติที่ดีของน้ำเนี่ยเข้าด้วยกัน ตัวน้ำเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับความสูงได้นะคะ สามารถที่จะปรับความเร็ว ปรับความชัน แรงต้านน้ำ อุณหภูมิน้ำนะคะ ให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลได้ด้วยค่ะ นอกจากผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะคะก็ยังสามารถใช้กับคนที่มีปัญหาอย่างเช่น อาจจะน้ำหนักเกินนะคะ คนท้องนะคะก็สามารถมาใช้เครื่องได้นะคะ หรือว่าคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องหัวใจนะคะ ที่อาจจะออกกำลังกายหนักๆไม่ได้เนี่ยมาออกกำลังกายแบบนี้มันจะเบากว่าปกติได้นะคะ บางทีเนี่ยคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวต่างๆนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาจากสมองพาร์กินสันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเริ่มดีขึ้นเนี่ยก็สามารถมาใช้เครื่องนี้ในการปรับสม เรียกว่าเรียนรู้การเดินใหม่ให้มีการทรงตัวเพราะน้ำเนี่ยมันจะช่วยประคองเราได้นะคะ แล้วก็ คนที่สุขภาพดีนะคะ นักกีฬาเนี่ยก็มา train กับเครื่องเราค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เราก็ปรับระดับน้ำให้ต่ำลง challenge จะเยอะกว่าการออกกำลังกายบนบกปกติด้วยซ้ำค่ะ ในส่วนของเครื่องเนี่ยนะคะ เราก็มีทั้งแบบที่เป็นขายเครื่องให้กับสถานที่ต่างๆที่ต้องการไปติดตั้งนะคะ แต่ว่าอีกโมเดลหนึ่งที่เราทำเป็นรูปแบบของบริการนะคะ เราก็ทำในชื่อของ Aqua Health นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์บริการออกกำลังกายลู่วิ่งใต้น้ำอย่างเดียวเลยโดยเครื่องของเราเนี่ยค่ะ
เราอ่ะเป็นโรคหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทที่หลังคุณหมอเนี่ยให้เราอ่ะไปกายภาพเราก็เลย search ไปเจอก็เลยได้มาลองเดินแล้วพอดีก็มีนักกายภาพด้วยก็เลยให้นักกายภาพเนี่ยช่วย test ช่วยสอนว่าเดินยังไงให้ถูกต้องที่จะช่วยให้หลังเราดีขึ้นการเดินในน้ำอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นรู้สึกว่าไม่ต้องออกแรงมากขึ้นเหมือนอยู่ในน้ำไม่ร้อนเย็นสบาย
เราก็ตั้งใจนะคะที่จะทำให้มีมาตรฐานเพิ่มเติมนะคะให้มีคุณภาพที่สูงขึ้นเราก็จริงๆเราก็มีแผนที่จะพัฒนาต่อให้เครื่องนี้เป็นเครื่องลู่วิ่งใต้น้ำที่มีความอัจฉริยะคือเราเห็นว่าเครื่องตัวนี้สามารถที่จะช่วยหลายๆคนให้มีสุขภาพดีขึ้นแล้วเราก็อยากให้เครื่องนี้ อยู่ในทุกจังหวัดของประเทศไทยอยู่ในทุกพื้นที่คือทุกคนเข้าถึงได้ง่ายนะคะสุดท้ายนะคะอยากให้คนไทยค่ะได้รู้จักนวัตกรรมที่ผลิตโดยคนไทยนะคะลู่วิ่งใต้น้ำ พาวเวอร์คิวบ์ นะคะที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้นค่ะ